สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาทำน้ำพริกหมูโคราชเด้อจ้า เริ่มต้นคั่วพริกก่อน น้ำพริกหมูโคราชต้องพูดภาษาโคราชเด้อจ้า ภาษาบ้านฉัน คั่วพริกแล้วก็ อันนี้คั่วเสร็จแล้วเด้อ คั่วเสร็จแล้วก็เอามาตำจ้า อันนี้จะพากันตำเนาะ พาตำพริกก่อน ตำให้มันมุ่นเด้อ ตำให้มันมุ่นๆ แหลกๆ แบบนี้แหละ แหลกเป็นอย่างนี้เลยจ้ะ แหลกเสร็จแล้วก็มาคั่วหมู บ้านฉันเขาเรียกรวนหมูเด้อ ภาษาโคราช แล้วก็เอาอันนี้ใส่นี่ กระเทียม กระเทียมสับเอาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อคืน เพราะว่าตอนนี้ตอนเช้า แล้วฉันก็ต้มผักไปดานี่ เอาผักมาต้ม เพราะว่าจะเอาต้มผักไปวัดวันนี้ หมูก็รวนเสร็จแล้ว ผักก็ต้มผักดา <laughs> ผักก็ต้ม แล้วก็จะไปทำน้ำพริกดา เราจะมาตำพริก เอาพริกป่นใส่กับหมูเด้อจ้ะ ต้องตำผสมกันเด้อ หมูที่เรารวนน่ะ เอามาตำกับพริกป่นที่เราคั่วเอาไว้น่ะ แล้วก็ทีนี้จะมาคั่ว คือเอาน้ำมันใส่กระทะ แล้วก็เอาหมูที่เราตำกับพริกน่ะ เอามาคนๆ ผัดๆ ผสมกับน้ำมัน ฉันตำสองครกเด้อ เพราะว่าทำไปหลาย ใช้หมูกิโลหนึ่ง ก็เลยต้องใช้ตำสองครก แล้วก็เอามาคั่ว คั่วให้มันหอมฟุ้ง ให้แบบจามทั่วบ้านเลยน่ะ เอาหัวหอมใส่ ตอนนี้คือแบบฟุ้งมากกับบ้าน แล้วก็เอาไอ้คนอร์ใส่จ้ะ ใส่ไปสองก้อน แล้วอันนี้น้ำตาล เอาน้ำตาลปี๊บกาน้ำมะขามใส่เด้อจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าดาเพื่อความนัว แล้วก็น้ำล้างครกนี่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำล้างครก คั่ว คั่วผสมแล้วก็เอาน้ำปลาใส่จ้ะ น้ำพริกหมูโคราชนี่สูตรแบบโบราณเลย ใส่มะเขือเทศจ้ะ แล้วก็อันนี้ใส่ต้นผักชี ใส่แล้วก็ผสมผสม คั่วให้เข้ากัน ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยจ้ะ กลิ่นนี่จะฉุนฟุ้งหอมทั่วบ้านเลยจ้ะตอนนี้ นี่แหละเสร็จแล้ว แค่นี้ไม่ยาก ลองชิมดูแล้วมันเชิงจืดจักนิด ก็เลยเอาน้ำปลาเหยาะใส่ เพิ่มน้ำปลาไป ก็เอามา ตั้งคั่วมันก็ขึ้นให้มันสุก คั่วให้มันสุกจ้ะ นี่แหละ เสร็จแล้ว ก็มาดูมะข้าวที่หุงไว้ อันนี้ข้าวหุง แล้วก็ผักก็ต้มเสร็จแล้ว อันนี้ก็ตักใส่หม้อแล้ว ทีนี้ไปเอาข้าว ข้าวฉันหุงใส่ดอกอัญชันเลยจ้ะ มันก็เลยเป็นสีนี่ ทำให้ดีจักหน่อยเพื่อจะเอาไปวัด อันนี้ก็คือผักต้มแล้วก็น้ำพริกหมูที่เราทำไว้นะเด้อจ้ะ ทำเสร็จแล้ว นี่แหละ เตรียม เพื่อความสวยงามก็เอาดอกไม้ใส่ไปดา ก็ที่นี่ก็เอาไปยกไปอย่างนี้เลย ไปวัดไปทำบุญกับเขา นี่แหละจ้า นี่ก็เอามาถึงวัดแล้วเด้อจ้า อาหารเต็มเลย โอ้ย ละลานตา สารพัด นั่น เห็นหม้อน้ำพริกเราด้วยนั่น เต็มของกิน อันนี้แค่คนที่เขาเอามา แฟนไปเอาไอ้บริจาคดอกไม้เสียบกับเขาทำบุญ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปฉันเด้อจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า